มัธยมผมเคยเรียนกับครูอรรถพรนะฮะ พ่อของ
ครูตรี
ใช่ใช่
อยู่ที่ดอนเมืองหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเมื่อก่อนผมอยู่ดอนเมืองจารุจินดา ครับเรียนกับอาจารย์อัด จริงๆแล้วผมเรียนจากที่บ้านด้วยที่บ้านเนี่ยมีคนข้างบ้านเขาตีบุญโล่งเนี่ยผมชอบเฮ้ยเสียงมันเพราะดีนะสมัยเด็กๆนะฮะ เป็นเพื่อนกันแต่อยู่บ้านติดกัน เขาเป็นคนอยุธยา แล้วก็ผมก็ จ้างเขาเรียกอะไรอ่ะเป็น ผมเรียกเขาปู่ใหญ่ตาใหญ่ เขามาสอนที่บ้านเนี่ยเดือนละ500ซื้อระนาดมาลางแล้วก็เขาก็มาต่อโหมโรงให้ผมจากผมไม่เคยต่อกับฆ้องนะ ต่อกับระนาดเนี่ยแต่ต่อโหมโรง ก็ตีกับทุ้มเนี่ยตีกับทุ้มเนี่ยตีจนพอจบโหมโรงปุ๊บ ก็เขาต่อประจำวัดประจำบ้านให้2เพลงแค่นั้นแหละแล้วผมก็ ตอนเรียนมัธยมก็ มันก็พอหลังจากเรียนแล้วก็เลิกไปเลยเลิกไปหลายปีมาก จนโฮปเวลอ่ะมันมาไล่สมัยก่อนผมอยู่ตรงนี้ ผมอยู่ตรงกม.11นะฮะแถวๆเนี้ยแถวๆตึกแดงหัวรถจักรอะไรพวกเนี้ยอยู่แถวเนี้ย แต่ว่าบ้านผมเป็นคนปทุม แล้วก็ โฮปเวลมันมาไล่ผมก็ย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านพอดีว่าพ่อผมเสียพอดี ก็มีวงดนตรีที่ผมบอกเมื่อกี้นี่อยู่วัดบางกันในอ่ะ เมื่อก่อนวงดนตรี ปี่พาทย์เนี่ยคึกคืนมากนะ ผมรู้สึกว่าโหเวลามีงานจริงๆแถวบ้านผมว่าปทุมอ่ะ เวลามีงานจริงๆเขาจะจัดใหญ่มาก อย่างน้อยๆมี5โค้งขึ้น10โค้งอะไรเงี้ย10โค้งเปิง2คอกอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้ภาพจำเก่ากลับมา พอกลับมาผมก็เลยได้เพื่อนอยู่คนชื่อครูด้วง ครูด้วงเนี่ย อาจารย์ต้องรู้จัก สอนอยู่อนุบาลปทุมธานีเด็กนี่ได้รางวัลทุกปีเก่งครูด้วงเนี่ยเก่งมาก เพื่อนคนนี้แหละเป็นคนที่มา ต่อเพลงให้ผมต่อเพลงให้อะไรให้อะไรแบบเนี้ยเขาเห็นว่ามือผมตีระนาดได้ไงเขาก็เลย บางทีก็ ต่อเพลงกันเลยตีไปตีตามงานตามอะไรอย่างเงี้ยก็ต่อกันเองตีกันเองเขาตีทุ้มผมตีระนาดอะไรเงี้ยจนมีอยู่ครั้งหนึ่งผมทำเด็ก ที่อนุบาลปทุมอ่ะเมื่อก่อนผมสอนที่อนุบาลปทุม ทำเป็นเด็กชุดผู้หญิงแล้วมันจะมีอยู่ปีหนึ่งซึ่ง อะไรนะงานอุดมศึกษาครับ ที่ประชัน8จังหวัด8จังหวัดที่สนามจันทร์นะครับ วงผมเนี่ยจับฉลากเจอกับพี่น้อย แล้วพี่น้อย เด็กของผมเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงเด็กทั้งวงเลยพี่น้อยเขาไม่ตีด้วย ผมก็เลยต้องไปตีเอง ปีนั้นผมตีกับพี่น้อยแล้วให้เด็กมาตีของแขก
งานดนตรีไทยอุดมศึกษา
ใช่ใช่ใช่
ที่สนามจันทร์นะ
ครับทยอยใช้โอลาวครับปกไก่นะครับปกไก่เป็นแสงสุสวาท ช่วงเป็นครูไม่ค่อยได้รับแล้วครับช่วงเป็นครูไม่ค่อยได้รับก็คืองานปี่พาทย์เนี่ยจะไปตอนเฉพาะตอนเด็กๆปัจจุบันไม่เป็นครูก็ปัจจุบันก็เนี่ยมาจับพลัดจับผลูมาถ่ายจริงๆแล้วผมวาดรูป ผมเป็นคนวาดรูปเหมือน ว่ารูปเหมือนจริงเนี่ยเป็นแนว realistic เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วผมจะวาดรูปมากกว่า วาดรูป
แล้วได้วิชาความรู้จากไหนมาครับเรื่องของการวาดรูป
คือ ผมก็ครูพักรักจำครับ
เรียนเองเลยเหรอฮะอ๋อ
ครับครูพักรักจำมันเหมือนกับอย่างเงี้ยครับอาจารย์บางทีผมเปรียบเทียบกับ
ฮะ
การเรียนดนตรีแล้วกันบางทีที่เราตีระนาดได้บางทีส่วนหนึ่งมันมาจากพรสวรรค์ผมว่ามันเป็นเรื่องของมือนะเล่นเครื่องดนตรีผมว่ามันเกี่ยวกับเรื่องมือเนี่ย ครูบาอาจารย์ให้เราไม่ได้ครูบาอาจารย์ให้ได้เฉพาะเพลงใช่ไหมครับแต่มือเนี่ยมันติดมากับเราเหมือนกับวาดรูปเนี่ยมันก็เราสามารถวาดได้ไง
แต่มันต้องฝึกฝน
แต่เพียง ฝึกฝนครับฝึกฝนแล้วก็มารู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆกับในเรื่องของกล้ามเนื้อโครงสร้างถ้าเราจะเขียนเกี่ยวกับคนเนี่ย เราต้องรู้ในเรื่องของ anatomy โครงสร้างกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้ ต้องให้ถูก พอถูกแล้วเราถึงใช้ทักษะที่เรามีอยู่ ใส่เข้าไปเขาเรียกขายของเก่าของแอนทีคของยุโรปอะไรพวกนี้ประมาณอย่างนั้นนะครับผมตอนนี้ผมก็เลย จับงานศิลปะเข้ามาด้วยอย่างเช่นงานประติมากรรมงานจิตรกรรมอะไรพวกนี้ครับ
อืม
หลังจากที่ผมสอนที่โรงเรียนพอดีว่าผมเนี่ยไม่ได้จบปริญญา พอมีช่วงหนึ่งซึ่งเขาต้องการครู ที่มีปริญญามีวุฒิเข้ามาสอน ผมก็เลยเป็นเหมือนครูอัตราจ้างอ่ะเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะวิทยากร ผมก็เลยต้องออกจากตรงนั้นแล้วพอดีว่าช่วงนั้นมันจะมีวัดวิถีพุทธเฉลิมพระเกียรติ วัดวิถีพุทธเนี่ย เขาจะสร้างเครื่องดนตรีให้วัดแต่ละวัดแล้วก็เอาเด็กมาเรียนแต่ว่าเรียนฟรีแต่โครงการเขาจะเป็นระยะสั้นๆน่าจะอยู่ประมาณ2 เดือนหรือ3 เดือนอะไรเงี้ย ผมก็ไปเป็นครูอาสา จนผมทำเป็นวงดนตรีผสมขึ้นมา เราก็ได้แรงบันดาลใจจากพวกบอยไทยพวก ผู้ใหญ่นะฮะเราก็เลยทำเป็นวงดนตรีผสมขึ้นมา ก็ทำไปได้สักพักหนึ่งพอเด็กอยู่ ระดับมหาวิทยาลัยก็เลิกกันไปต่างคนต่างก็เรียนหนักก็เลิกกันไปผมก็เลยต้องมาวาดรูปตามตลาดนัด เริ่มจากตลาดนัดรถไฟก่อนนะตลาดนัดรถไฟ เกษตรนวมินทร์
อืม
แต่ตอนนี้มันปิดตัวลงไปแล้ว
ฮะ
เริ่มจากตรงนั้นแหละ ช่วงนั้นพระเจ้าอยู่หัว สวรรคตพอดี ก็เลยวาดพระเจ้าอยู่หัวแบบ งานเยอะมากออเดอร์เยอะมากอะไรเงี้ยประมาณนั้นก็เลยได้เงินก้อนหนึ่งแล้วก็มาอยู่บนนี้อันนี้ตึกแดงชั้น2โซน B
อืมแล้วก็เริ่มต้นจากเรื่องของภาพวาดที่เราวาดเอง
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ตอนนี้ขยายมาเป็นเรื่องของ
ครับ antique
แอนทีค
เพราะว่าผมมองดูแล้วว่าพอหลังจากออเดอร์หมด ผมก็เลยมามองว่าบนตึกเนี้ย เรามาอยู่เราควรจะขาย antique เพราะมันเหมือนกับการที่เรามาเป็นศิลปินวาดรูปมันเหมือนกับแบบ มันมาอยู่ในกลุ่ม เขาเรียกกลุ่ม target ที่ มันไม่ใช่อ่ะก็เลยผมก็เลยต้องปรับตัว ให้มาเป็น antique ขาย antique เพราะว่าพอออเดอร์วาดรูปหมดเราก็ต้องมาขายประมาณนี้ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยแล้วทำทำทำมาเศรษฐกิจไม่ดีคนอื่นว่าไม่ดีแต่ผมว่าดีนะผมรู้สึกว่าเราได้ปรับตัวมาทำออนไลน์อ่ะ ได้มาทำออนไลน์ผมว่าในวิกฤตมันมีโอกาสอ่ะไม่รู้ใครจะมองวิกฤตเป็นยังไงแต่ว่าผมมองวิกฤตว่า ถ้ามันไม่มีวิกฤตตรงนั้นมันก็ไม่ได้เปลี่ยนเราให้เราไปทำออนไลน์ ตอนนี้ผมทำเพจอยู่ด้วยเพจผมก็จะมีชีวิตเก๋ๆที่พูดในเรื่องของการวาดรูปอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็เนี่ยเพจของเก๋แอนทีคเนี่ย ส่วนใหญ่ลูกค้าผมก็จะมาจากเพจณขณะที่หน้าร้านมันเงียบๆเนี่ย เราได้ลูกค้าจากเพจเพราะว่าในลูกค้าจากเพจเนี่ยเราสามารถให้คนทั้งประเทศเห็นเราได้เพจชีวิตเก๋ๆครับกับเพจเก๋แอนทีคที่ขายเกี่ยวกับพวกนี้แต่เก๋แอนทีคผมก็พยายาม ไป walk บ้างไปถ่าย บรรยากาศของตลาดข้างบนบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เวลา เราขายของได้ผมก็ไปทำบุญผมก็ เอาตรงนั้นไปทำงานด้วยหมายถึงว่าเราไปทำบุญที่ไหนเราก็ไปเก็บภาพ ให้ลูกเพจได้เห็นได้ให้ลูกค้าได้เห็นไปด้วย ตอบยากตอบยากเพราะว่ามันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะเนาะการที่เราจะคิดยังไงบางทีเราจะเอาความคิดของเรา ไปใส่กับคนอื่นให้คนอื่นเชื่อแบบเรามันก็ค่อนข้างจะยากอะอาจารย์ เอาเป็นว่า คือผมอยากจะให้ทุกคนช่วยกันดีกว่า ลุกขึ้นมาใครที่ ทำอะไรได้ทำเลยและอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้มันเป็นยุคที่แบบเราสามารถจะ ประกาศตัวเราอยู่บนโลกออนไลน์ได้ ทำแบบสร้างสรรค์ผมว่าทุกคนมีไอเดียทุก คนมี เขาเรียกอะไรมีการครีเอทีฟอยู่แล้วอ่ะผมอยากให้ทุกคนน่ะลุกขึ้นมาทำอะไรก็ได้ครับผมเห็นหลายๆเจ้านะที่ออกมาทำนะอย่างเช่น เพชรจรัสแสงป่ะ
ครับ
ที่เขาเอาลูกสาวเข้ามานั่นแหละดีมากเลยผมเรียกว่าโอ้โห
อ้น
production เขาโคตรดีเลยแล้วเขาแบบ เขาทำดีอ่ะเขาทำดีเลยแหละแล้วลูกสาวเขาเก่งมากเลยน้องเพชรเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็เห็นครูเบิ่งไปตีแล้วนะนั่นแหละผม แล้วก็เหมือนกับวงที่ของอาจารย์กอไผ่ใช่ไหมครับ
3 ปีมีงานงานเดียวครับ
ก็ยังดีครับอย่างน้อยๆมันก็เป็น
<chuckles>
ผมว่าทุกคนช่วยกันทำอ่ะมันก็จะทำให้ดนตรีไทยดีขึ้นเอง
ใช่ ใช่
ครับ
แล้วสุดท้าย
ในตัวผมนะผมว่าดนตรี ผมไม่ได้มองดนตรีว่าเป็นดนตรีอ่ะมันเป็นในเรื่องของ ความทรงจำบางอย่างที่เรามีแล้วเนี่ยผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างที่ผมมาทำแอนทีคเนี่ย ผมมาเจอลวดลายแบบเนี้ย มันหลงไหลมันหลงรักกับลวดลายไทย เพราะเมื่อก่อนตอนที่เราตีปี่พาทย์อ่ะ สมัยก่อนต้องนอนวัด ใช่ไหมครับต้องนอนวัดผมยังจำภาพบรรยากาศยังจำกลิ่นแกงที่เรากินที่เจ้าภาพยกสำรับมาให้เรากินได้แล้วเวลาเรานอนเนี่ย เราจะนอนลงไปเนี่ย นอนคู่กับรางระนาดเนี่ยเราเห็นลายไทยเราเห็นอะไรพวกนี้มันอยู่ตรงเนี้ย
นอนในวงอะ ครับ
ซึ่งทุกวันนี้ผมก็ยังคิดถึงนะใครที่โพสต์ในเรื่องของตีปี่พาทย์ตามงานวัดอะไรเงี้ยผมดูตลอดอ่ะ มันทำให้เราระลึกถึงความหลังแล้วมันทำให้เรามีความสุข มันทำให้เรารู้สึกแบบโหช่วงนั้นกูมีความสุขมากเลย แล้วมันก็เป็นในเรื่องของ ครูบาอาจารย์ให้สิ่งนี้เรา ผมว่ามันคือมรดกอย่างหนึ่งเหมือนกันมันทำให้เรา มีสัมมาอาชีพทำ มีความรู้ แล้วก็ ผมยังนึกเลยว่าถ้าผมมีโอกาส ผมก็จะถ่ายทอดอย่างที่ของผมเนี่ยเอาที่ผมได้เนี่ยงูงูปลาปลาของผมเนี่ย ถ่ายทอดให้คนอื่น เหมือนกับแบบเราทดแทนครูอ่ะให้เป็นวิทยาทานต่อไปอะไรเงี้ยก็อาจจะทำในเพจนี่แหละครับ ฝากติดตามดูแล้วกัน สำหรับคนที่สนใจอะนะ ก็อย่างที่ผมบอกอะ ทุกคนต้องช่วยกัน เพราะว่าเรามีมันเป็นกลุ่มคนกลุ่มเล็กๆอ่ะเราต้องรักกันก่อนแล้วเราก็ต้องช่วยกันสนับสนุนซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนี้ครับ หวังว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับขอบคุณครับพี่เก๋ครับ
ครับผม
ครับ
อันนี้เป็นร้านที่ผม มาเปิดตอนแรกเลยที่ผมได้เงินมาแล้วผมมาเปิด ซึ่งตอนแรกอ่ะมันเต็มหมดเลยผมก็มาได้ตรงเนี้ยก็ยังมีคนบอกว่ามันติดเสามันมีหน้าแค่นี้เอง
อ๋อ
อาจารย์ดูเดี๋ยวมันมีหน้าแค่นี้เอง
ตอนนี้คือใช้เก๋แอนทีคเนี่ยนะครับ
ครับเก๋แอนทีค
เนี่ยแต่ด้านหน้าเนี่ยติดเสาเริ่มเลย
ครับมันติดเสาแต่ว่าข้างในเนี่ยมันเป็นอย่างนี้
อา
วันแรกที่ผมมาตรงเนี้ยผมมานั่งวาดรูปตรงเนี้ย แล้วก็มีคนเดินผ่านเขาบอกว่า ห้องเนี้ยดีนะห้องเนี้ยมันเป็นถุงทอง
อืม
ถ้าคนจีนเขาบอกว่า หน้าแคบแล้วข้างในมันกว้างเนี่ยมันคือถุงทอง
โอ๊ยมันแล้วแต่วิธีคิดเลยนะ
ใช่ใช่แล้วผมก็ได้ออเดอร์จากตรงเนี้ยมหัศจรรย์มากเลยครับผมรู้จักระดับ เรียกว่าเจ้าสัวเลยดีกว่า3 คน มาเป็นลูกค้าผมคือผมได้3 คนที่ผมอยู่ได้ตลอดเลยอ่ะทุกวันนี้ผมยังทำงานให้ท่านยังไม่หมดเลยนะครับทำได้ตลอดนะผมอันนี้งานผมจะเขียนเป็นอย่างนี้เลยเป็น realistic เป็นงานเหมือนจริงเป็นงานลักษณะเหมือนจริง
ครับ
แต่เป็นงานขาวดำ ครับ
ที่พี่เก๋ทำ
ส่วนใหญ่จะเป็นงานขาวดำครับ
อืม
แต่จะเป็นไซส์ใหญ่นะครับอันนี้เป็นอันที่ผมถ่ายมาแล้วอันนี้บ้านกันที่นี่เลยอันนี้ผมชอบป่าเทพโดยการส่วนตัวแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ต้นฉบับนะครับต้นฉบับให้ป่าเทพไปแล้ว
ครับ
ใหญ่ ใหญ่มาก
แล้วไปก๊อปปี้อีกที
ครับ
ครับ ก็จะมีเป็นเฟอร์นิเจอร์
อันนี้ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์
นำเข้าใช่ไหมครับยุโรป
ยุโรปด้วยไม่ยุโรปด้วยมันก็มีทั้ง antique ไม่ antique นะครับ
อ๋อฮะฮะ
ประมาณนี้อันนี้เป็นงานรู้สึกจะเป็นงานศิลปะพม่า
พม่าฮะ
ครับผม งานนี้ปกติตู้ยังไม่มาตู้ขายไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วขายไป3 ใบ 4 ใบเลย
ขายหมดทุกอย่าง
แล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมอันนี้เป็นอันนี้เป็นไม้จันหอมนะครับอาจารย์
<laughs> อืม
แล้วก็เป็นทั้งต้นเลย
อืม
แกะมาทั้งต้นครับแล้วก็มีงานนี้ที่ผมบอกว่า นอนมองรางระนาดทุกวันทุกวันแล้วเรารู้สึกแบบเนี่ยเราคุ้นเคยกับลายไทยแบบเนี้ย เนี่ย อันนี้เป็นไม้สักทั้งต้นเลยนะครับอาจารย์ ดูเดี๋ยวว่าต้นใหญ่ขนาดไหนเนี่ยเป็นไม้สักทั้งต้นเลย
อันนี้ชิ้นเดียวป่ะ
ชิ้นเดียวครับแต่ว่ามีส่วนปีกเนี่ยแหละที่เอามา
ชิ้นเดียวอ๋อเลยครับ นี่แกะแล้วก็มาประกบอีกที
ใช่ใช่มาประกบอีกทีแล้วก็มีพวกมีงานประติมากรรมดินเผาแล้วก็มีการจิตรกรรม ไซส์ใหญ่นิดนึง2เมตรคูณ3เมตรประมาณนี้ครับถ้างานใหญ่ๆเลยลองคุยกันได้หมายถึงว่าออเดอร์ชิ้นใหญ่ๆนะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ยังไงก็มาติดต่อที่เก๋แอนทีค
เขียนได้ ครับ
ชั้น
2โซน B
2โซนบี
แล้วผมก็มีข้างล่างอีกที่เป็นตลาดเพกาวข้างล่างผมมีอีกสี่ล็อก
อ๋อตอนนั้นขายอะไรครับข้างล่าง
แค่นั้นแหละครับประติมากรรมทองเหลืองงาน
เหมือนกัน
มีพระพิฆเนศที่เป็นไม้จันหอมทั้งต้นเลยเหมือนกันใหญ่ๆเลย ครับก็ผมก็ประมาณนี้ครับ
ครับ ครับโอ้ขอบคุณมากครับพี่เก๋ครับครับ
ครับขอบคุณเช่นกันครับอาจารย์
ครับก็ฟังสักเพลงนะครับโอเคลองผืนระนาดก็ได้ครับ
โอ้โห ผมไม่รู้จะตีอะไร
ขายด้วยไหมครับผืนนี้
ขายครับขายครับ
ขายหมดแล้วครับ
ขายครับขายหมดทั้งชีวิตเลย
<laughs>
<laughs> ผมไม่รู้
ครับสวัสดีครับพี่เก๋